ก็สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SuPerGak Channel นะครับผม วันนี้เราก็จะเดินทางไปแคมปิ้งกันที่เขื่อนสียัดนะครับผม เราก็จะเอาเบ็ดไปตกปลาด้วย เราจะไปแคมปิ้งเราจะไปอยู่กันที่ตรงไหนนะครับผมเรายังไม่รู้นะ เดี๋ยวเราไปถึงเขื่อนเราจะไปขี่รถวนดูก่อนนะครับผม เราจะเอาบรรยากาศดีๆมาฝากเพื่อนๆกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าเราจะไป อยู่ที่ไหนนะครับผม
2,000 years later.
ก็สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาถึงหมายที่สียัดแล้วนะครับผม อันนี้เราก็เพิ่งจะ มาถึงเดี๋ยวเรามาเตรียมลงเบ็ดกันดีกว่าเก็บข้าวของนะ อันนี้ก็กว่าจะหาทางลงได้นี่ก็วนหลายที่มากเลยนะครับ เอาแล้วนะ ตอนนี้ผมก็ได้กางเต็นท์ที่เรียบร้อยแล้วเป็นร่มแล้วเดี๋ยวเราก็หาทำการเอาเบ็ดมาวางที่วางคันเบ็ดแล้วก็ลงเบ็ดกันดีกว่านะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันสำหรับวันนี้ อากาศร้อนมากนะวันนี้ เอาละครับผมตอนนี้ผมก็ได้ ปั้นเหยื่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เหยื่อของผมก็ เอาไส้เดือนเกี่ยวตัวสุดท้ายด้วยนะเดี๋ยวเราก็ตีเบ็ดเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็ตีด้านหน้าตรงนี้ไม่ได้นะครับผมลุงที่อยู่ข้างๆเขาบอกว่ามันมีตอนะเดี๋ยวเราเหยียบไปตีข้างๆลุงกันนะ โอเค เอาละครับผมตอนนี้ผมก็ได้ ลงเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมลงเบ็ดทั้งหมด4คันนะครับผมมีคันเล็กตีตรงนี้คันหนึ่งนะครับผม แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่กันทั้งคืนนะครับผมตามล่าปลานะดูว่าเราจะได้ปลาไหมนะแล้วเราจะอยู่กันยังไงนะในที่ที่แบบท้ายเขื่อนแบบนี้ในแบบไม่มีไฟฟ้าไม่มีห้องน้ำไม่มี สิ่งอำนวยความสะดวกใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็มีแต่ของที่เราเตรียมมา สำหรับคนที่เพิ่งเคยรับชมคลิปนี้นะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมในการที่เรามาคลิปแบบนี้นะมันจะเป็นอะไรแบบว่าที่เราไม่ได้เตรียม ไว้นะครับผมมันก็จะ มีทั้ง สมหวังทั้งผิดหวังนะครับผมมีทั้งลำบากมีทั้งสนุกนะครับผมรวมๆกันไปนะสำหรับในการมาเที่ยวแบบนี้ โอเคเดี๋ยวเราก็มารอลุ้นเบ็ดเราดีกว่า
ก็ไปซื้อปลอกแขนให้เขาใหม่แล้วนะซื้อเพิ่มอันนึงเลย ใส่เสื้อแขนยาว
ตอนนี้ผมก็ ร้อนมากเลยนะผมเหงื่อท่วมหมดเลย โอ้ เราต้องกางผ้าใบเพิ่มอีกชั้นหนึ่งนะครับผมเพราะว่ามันไม่ไหวมันร้อนสุดเหงื่อเข้าตาจนแสบตาหมดแล้วตอนนี้ ช่วงนี้ที่ผมหายไปนี่ก็คือ ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้มาทำคลิปนะผมไปออกมาทำคลิปอยู่แต่ว่าคือคลิปมันเฟลอะ อ๋อโคตรเฟลเลยไม่มีอะไรเลย อันนี้เราก็มานั่งลุ้นกันต่อไปนะ เนี่ยผมเบ็ดเรา ผมอยากให้ทุกคนได้ รับแสงแดดได้จาก ในนี้จังเลย บอกว่าตรงว่าโคตรร้อนร้อนจริงๆ และดูลุงที่เขานั่งข้างเรานะครับผม ยืนแบบว่ามีแค่หมวกใบเดียวนะแกไม่เอาร่มอะไรมาเลยนะตอนนี้เราก็มีร่มหลังหนึ่งนี้ผมว่าผมจะไม่ใช้แล้วแหละผมจะเอาไปให้แกเดี๋ยวรอให้แกกลับมานั่งก่อนตอนนี้แกกำลังทำอะไรของแกยังไม่รู้ เขาก็แนะนำหมายเราดีนะครับผม ไม่รู้ว่าแนะนำหรือหรอกนะคงจะแนะนำแหละ ตอนนี้บ่ายโมงแล้วนะครับผมปลาเรายังเงียบอยู่เลย ดูฝั่งนู้นก็ เหมือนฝนจะตกแล้วนะ มืดขาวมาเลยทางนู้น เราก็ รุ้นกันต่ออีกยาวๆนะครับผม นี่ก็เป็นที่พักแคมป์ของเราครับโหสบายมีพัดลมด้วยนะ นี่เป็นเหยื่อของเรา ปลาไม่กินนะครับผมเหยื่อสุดเราเนี่ย เราก็ไม่รู้จะทำไงให้ปลากินนะครับผม อาจจะรอช่วงเย็นอีกช่วงหนึ่งนะครับผม นี่นะครับผมเบ็ดเรา เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับผมถ้าเกิดเราไม่ได้ปลาผมยังไม่ถ่ายดีกว่านะเพราะว่า memory เราก็เต็มนะครับผม ไฟเราก็ไม่มีด้วยเราก็ลำบากนิดนึงนะ แบตเรามันก็จำกัดนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามารอดูกันช่วงปลาแดกเลยดีกว่าปลาละปลาละ นี่ครับผมนาก็ให้ปลามานะ โอ้ปลาใส่กระชังก่อน
มาวันหนึ่ง5-6 โลนะมาเริ่มนะจะมาขายด้วย
ครับขอบคุณครับ
แต่
แต่ผมก็พอมีไส้เดือนอยู่ครับ เดี๋ยวรอดูตอนกลางคืนไส้เดือนที่ว่า โอ้ พังหมดแล้ว นี่ครับผม อันนี้เป็นแต้มแรกของเรานะผมจากหลังจากที่ลุงเขาให้มา ก็ไซส์ไม่ถึงฝ่ามือนะประมาณ3 นิ้วก็โอเคนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้เราก็มีกับข้าวแล้ว ตอนนี้เต็นท์เราพังหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวขอเคลียร์ปลาเคลียร์เต็นท์ก่อน สุดยอดมากวันนี้ ลมเริ่มมาแต่แรกยังทักว่าไม่มีลมอยู่เลยนะ เอาละครับผม ตอนนี้เราก็ ย้ายที่อยู่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ ตอนแรกเรามาจากฝั่งนู้นแต่ใกล้ๆกันแหละเราย้ายมาตรงนี้นะ เขาบอกว่าหน้านี้ดีกว่า เราก็เชื่อเขานะ เพราะเขาเป็นเจ้าถิ่น เราก็ไม่รู้เขาจะหลอกเราหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้เมื่อกี้ผมก็ได้ลงน้ำไปนะ เพราะว่ามันมีเศษหญ้าลอยมาตามน้ำนะครับผม แล้วมันก็มาเกี่ยวกับสายเอ็นของเรานะ ผมเลยต้องลงไปเปียกหมดทั้งตัวเลย คิดว่าน้ำจะไม่ลึกนะ โอ้โห พอลงไปท่วมหัวเลยนะครับผม แค่หน่อยเดียวเอง โอเคผมเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันไปเรื่อยๆดีกว่า ถ้าเกิดปลาไม่กินผมก็ไม่ถ่ายนะ เพราะว่าแบตเราไม่ค่อยมี <laughs> ตอนนี้เราก็มีกับข้าวมาอยู่นิดหน่อยนะครับ ผมมีปลาที่เราตกได้ตัวหนึ่งแล้วก็มีลุงนะครับผมมีน้าที่เขาจะกลับบ้านนะ เขาก็เอาปลาที่เขาตกได้ให้เรานะ เขามาก่อนหน้านี้ น่าจะกินช่วงเช้านะ แต่เรามารอลุ้นกันช่วงเย็นนะ ตอนนี้ก็บ่าย 2 โมงแล้ว ผมว่าจะขอตัวพักผ่อนสักงีบหนึ่งเพราะว่าคืนนี้เราน่าจะอยู่กันยาวๆนะ
เขาก็มองเรา แล้วเราก็มองเขา มาแฮงเอาท์กันไหมล่ะพี่
มาร่วมทริปกันพี่
พี่มีรังบ้าล่ะถ้าพี่มีรังพี่เข้าผมแล้ว
ตอนนี้นะครับผม ปลาในที่กินเบ็ดเราก็แค่ตัวเดียวเองนะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กับข้าวสำหรับเราเลย เดี๋ยวผมก็ ไม่ไหวแล้ว แล้วก็เอาของที่เราเตรียมมากินดีกว่า อันนี้ก็เป็น มาม่านะครับผม ดูสิหน้าตาเป็นยังไง เยี่ยมองเห็นไหม บอกตรงว่า ใส่สาหร่ายด้วยนะผม
อุ๊ยพี่
เราก็กินกันอย่างนี้ครับ เราก็มีแค่มาม่านะ กินมาม่ารองท้องกันไปก่อน เดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยมากินปิ้งปลาของเรานะครับผม รับรองว่า นอกจาก ปิ้งปลานี่มีเมนูเด็ดแน่นอนนะครับผมสำหรับคืนนี้ แต่ขอ อนุญาตหาก่อนแป๊บนึงนะ
อืมแข็งอ่ะ
อยู่ที่นี่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผม ฝนทำท่าจะตก 2-3 รอบแล้วนะผม แต่เราก็ยังไม่โดนนะ โดนแค่ลิ้นๆเฉย สุดยอดมากครับ อร่อยมาก
อะไรสด
นี่ ลายสด
ไม่ใช่อะไรสดอะไร
ตอนนี้ก็ประมาณ 2:30 แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็ กินมาม่ากันก่อน แล้วก็ช่วงเย็นนะครับผมถ้าเรายังไม่ได้ปลาใหญ่นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะ น่าจะลงน้ำหาหอยหาอะไรดูนะครับผมอาจจะมีหอยมีปูอะไรอยู่ตาม โขดหินตามอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราก็ลงไปรื้อดูอีกทีนึงนะครับผม นี่ครับผมตอนนี้
เฮ้ยแมงปออุ้ยนี่นี่นี่
แมงปอเต็มเต็นท์เราเลยนะครับผม
อุ้ยเนี่ยรอบเต็นท์เราเลย
แมงปอมาอย่างนี้มีส่งสัญญาณนะครับผมเหมือนว่า จะมีฝนมีน้ำนะครับผม แมงปอเยอะอย่างนี้ โห ลืมเลยครับผมดู ต่อให้มีอะไรเราก็ไม่กลัวนะครับผมเพราะว่า เรามาถึงจุดนี้แล้วเราก็สู้ไม่ถอยแล้วครับผมเราสู้จนขาดใจแหละ ได้ไม่ได้แล้วก็เอาให้มันรู้ดำรู้ดีเลยนะ อย่าไปยอมแพ้มันได้ที่ไหนอ่ะเรามาหาดนี้แล้ว ไม่ใช่ว่าอยู่แค่ปากซอย
A few minutes later.
สวัสดีตอนเย็นครับผมเราก็ยังไม่ได้ปลาเพิ่มเลยนะหลังจากที่เราได้ปลามานะครับผม นี่เบ็ดเราก็เงียบเลยเดี๋ยวผมก็ คงจะได้เปลี่ยนเหยื่อสักรอบหนึ่งแล้วนะ ถ้ามันเงียบขนาดนี้ไม่รู้ว่าเหยื่อเราจะยังอยู่หรือเปล่า วันนี้เราก็จะนอนตรงนี้กันนะครับผม บรรยากาศอยู่ตรงที่เขื่อนสียัดนะครับผม ปลาเงียบไม่เป็นไรครับผม เรามีไก่โย นี่ กวบๆเลยครับผมไก่พริกไทยดำนะ นี่ครับผม ย่างไฟอยู่นะครับผมถึงจะเป็นควันอยู่ช่างมันนะครับผม เพราะว่ามันมีฝนลินด้วยนะ พอฝนมันลินนะครับผมฟืนมันก็เปียก พอฟืนมันเปียกเราก็ก่อไฟมันก็จะไม่ค่อยติดนะผมเพราะมันชื้น วันนี้เราก็พอมีปลาอยู่ นิดๆหน่อยๆนะผมปลาเรา ไหนดูปลาเราซิ กำมังนะผมแต่มีปลาตัวหนึ่งตายแล้วเดี๋ยวเราต้องเอาไปทำนะผม อุ้ย ไม่ใช่หลุดออกไปหมดแล้วเหรอครับผมเมื่อกี้ สวัสดีครับ ว่าไงครับ วันนี้
มาตกปลาแถวนี้ มีของแรง
มาจากไหนอะครับ
ครับผม <laughs> ลาบปลา
อ๋อ
เอา
ขอบคุณครับ
อะไรมาใส่อะไรนะ
เดี๋ยวหาของแบ่งเหนือครับ
เออเอาจานมาใส่
อันนี้นอนนี่เหมือนกันหรือเปล่าครับ
นอนนี่นะครับ
อ๋อโอเคครับจะได้มีเพื่อนนอนพอดีเลยครับ
ผมมีอะไรก็ไปหากันก็ได้ครับ
ครับผม
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับครับผม
เอาละครับผมเมื่อกี้ก็มีน้าตกปลาอยู่ข้างๆเอาราบปลากับปลาปิ้งมาฝากเรานะครับผมเขาเห็นเราไม่ได้ปลามั้ง <laughs> เขาก็เลยเอามาฝากเรานะครับผมต้องขอบคุณมากๆเลยนะ แต่เราก็มีไก่อยู่เราอาจจะเอาไก่ไปแบ่งเขานะครับผม เอาละครับผมตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าวของเราแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็น ไก่ย่างของเรานะผมจะมองมืดๆหน่อยนะผมเพราะมันไม่ค่อยมีไฟนะ มันจะวางยังไงเลย
ไก่ดำ
นี่ไก่เราก็ออกไม่ไหม้นิดนึงนะ
มีอะไร
เดี๋ยวเลย
ไหนหนูมีอะไรกินมั่ง
ดูไก่ของเรากันก่อนดีกว่า
ดู
นี่ หลังจากที่เราเอาไก่แบ่งไปให้พี่เขากินแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นของเรานะเพราะว่าเขาเอาปลาย่างกับอันนี้มาเรากิน
ไหนอ่ะปลาย่าง
ปลาย่างผมซัดไปเรียบร้อยแล้วนะผมหิว
รายกาจ
อันนี้นะผมเป็นลาบปลาที่ เขาเอามาให้ผมแล้วนะครับ อร่อยเลยครับผม สำหรับวันนี้นะเราก็ ไม่ได้เอาปลาของเรามาทำนะผมก็มีแค่ไก่ที่เราเตรียมมาจากบ้านนะแล้วก็มี ลาบปลาแล้วก็ปลาย่างที่พี่เขาเอามาให้นะครับผมเราก็ มาอยู่ที่นี่เราก็ได้มิตรภาพใหม่ๆนะครับผมก็ได้รู้จักคนที่เราไม่เคยรู้จักจากที่อื่นนะครับผม ก็คือเขาเอาปลามาให้เรากินแล้วเราก็เอาไก่ไปให้เขากินเพื่อแบบว่า แลกมิตรภาพกันนะครับผมผูกพันธมิตรกันไว้เพราะว่า เรามาอยู่ณจุดนี้เราก็ไม่รู้ว่า มันจะต้องพบเจอกับอะไรบ้างนะครับผมเราก็หาผูกมิตรไว้ดีกว่านะครับผมเวลามีอะไรเราจะได้ช่วยเหลือกันได้นะครับผม ตอนนี้เรามากินข้าวกันต่อดีกว่า นี่ น้ำจิ้มแซ่บๆเลยครับผม อร่อยมากเลย โอเคครับกินข้าวกันดีกว่า เอาละครับผมตอนนี้เราก็ได้เวลาอาบน้ำกันแล้วนะครับผม โอ้ไฟนี่แสบตามากเลยนะผมมันเป็นไฟแฟลชโทรศัพท์นะ กล้อง GoPro เราก็ยังมาไม่ถึงนะเราได้สั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะไปอาบน้ำกันแล้วนะครับผม แล้วเราก็จะตีเบ็ดอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็นอนนะครับผมคืนนี้ ถ้าเกิดปลากินก็ ตีไปนะครับผมถ้าปลาไม่กินเราก็ ค่อยมาลุ้นกันต่อพรุ่งนี้ตอนเช้าเดี๋ยวผมจะตื่นมาแต่เช้านะผมเพื่อจะมาลุ้นปลาอีก ผมก็ไม่อยากจะมองกล้องมากนะครับผมเพราะว่ามันแสบตามากเลยตอนนี้ โอเคนะครับผมทุกคน ต้องเข้าใจนะครับผมว่าในการมาที่อย่างเงี้ยมันต้องแบบผิดหวังอยู่แล้ว ผมผิดหวังจนผมชินแล้วล่ะครับผม คลิปผมก็มีเยอะแยะนะครับผมที่ผมไม่ได้ลงก็เพราะมันเป็นอย่างนี้แหละครับผม โอเคเราไปหาอาบน้ำกันดีกว่า สำหรับคืนนี้เดี๋ยวผมก็จะนอนแล้วนะ เพราะว่าวันนี้ก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะครับผม ก็เพลียแดดครับผมวันนี้แดดแรงมากจริงๆ ผมบอกตรงว่าเพลียมาก มันก็เป็นอะไรที่น่าเศร้ามากเลยนะผมที่เราไม่ได้ปลา ยังไงเราก็ต้องสู้มันต่อไปครับผม มาอยู่นี่นะผมเราได้ทุกอย่างเลยนะครับผมทั้งมิตรภาพนะทั้งบรรยากาศเป็นการพักผ่อนอีกอย่างหนึ่งนะ ที่ว่ามันหาได้ยากนะครับผม โอเคผมเดี๋ยวเราก็นั่งเฝ้าเบ็ดกันอีกสักครู่หนึ่งนะถ้าเกิดไม่กินเราก็นอน แล้วเราค่อยเจอกันพรุ่งนี้เช้านะ เราไม่เจอปลาใหญ่เลยนะครับผม นี่นะ อันนี้ก็เป็นปลาของเราครับผมที่เราตกมาได้ เราก็จะทำ ตากแดดเดียวนะ เครือกลัวตาก
เครือกลัว
<laughs> ครัวเกลือ ตาก นี่โอ้ยตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับผมที่ทำแล้วอยู่ในนี้ ก็พอได้นิดๆหน่อยๆนะครับผมพอได้ ทอด
เขาได้เหยียบ
แดดก็ร้อนมากเลยนะผมวันนี้ ร้อนทุกวันครับอยู่ที่นี่ อยู่มาวันนี้วันที่2แล้วนะผมบอกว่าร้อนจริงๆ แต่เราก็จะ กลับแล้วนะครับผมแต่เราจะไปที่ไหนต่อ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปถัดไปเลยนะครับผม รับรองว่ามันแน่นอน อยากเจอของใหญ่นะ วันนี้ต้องได้เจอ ถ้าไม่เจอเราก็กลับบ้านครับ แล้วก็เจอกันกับZ800ต่อ แดดแบบนี้โอ้โหหน้าไหม้หมดเลยนะครับ หน้าดำหมดแหละโอ้ ไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมนี่นะผมทางที่เราลงมาคือเราลงมาทางฝั่งทางนี้นะซึ่งมันชันมากนะ เราก็ไม่กล้าขึ้นไปนะดูดิครับ โอ้ ยอดเดี๋ยวเราก็จะตรงไปทางนี้นะ ขี่ลุยป่าไปขึ้นข้างหน้าน่าจะโอเคกว่านะ ก็มีคนมาตกปลาเยอะอยู่นะครับแถวนี้ ตอนแรกผมก็คิดว่าจะไม่มีคนนะตอนที่ผมเปิด GPS ก่อนที่ผมจะมาที่นี่
อืม เรียบร้อย
อันนี้เราก็จะวิ่งออกไปหน้าเขื่อนนะครับผม โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับผม